สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับสำหรับการที่เราแต่งตัวให้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อที่เราจะไปรำถวาย พ่อแก่เงินล้านนะครับ อยู่อยุธยาครับพี่น้องครับ แต่งตัวแล้วไว้แล้วก็จะไปกดดันหมู่ด้วยบ่าย เรื่องกวนตีนต้องยกให้เรานะครับ เอาลองสอบมวลก่อนว่าให้ใช่แล้วคนแรกนะครับ นี่หมอนี่แล้วเร็วขนาดนี่หมอนี่นี่แล้วไว้ เดี๋ยวเราจะไปกดดัน อ่าเต็นไข่ว่าเต็นไข่ว่าเอกสดน้ำชัยครับ เอกสดน้ำชัยครับฮะ
งูเข้าไปจะว่าไอ้รีบบ่เนี่ย
ไว้จ้าเอ แต่งตัวผมมากดดันพระเอกสดนำชัยนะฮะตอนนี้
ไปกันยังอ่ะหรือว่ายังไม่เรียก
เอาเฝ้าเฝ้าเฝ้าเอาเรากดดันไปแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งพระเอกนะครับ
เราไม่มีโอกาสทำให้เขาหรอกเขาเร็วเสมอ
เขาเร็วเสมอ ไปเดี๋ยวเราจะไปกดดันพระเอกไปได้ต่อเนาะเนาะโอ้เรียบร้อยแล้วเว้ยใช่เอออันอันนี้อันนี้พร้อมแล้วพร้อมแล้ว วันนี้คุณพ่อก็ไปนะครับ ไปรำถวายครับ น้องมาร์กก็ไป หัวหน้ามาร์กก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหัวหน้ามาร์กเรียบร้อยแล้วครับ ไปหกโมงแล้วครับหกโมงแล้วเดินทางนะครับพระเอกฟุกครับเอกอาจไปยางเราต้องพากันย่างแล้วแหละ
ย่างย่างขี่หินเลย
ไปน้ำมูบ่นี่
ก็ไปครับเปาเต้น
อ๋อหมอนี่บ่ไปน้ำมูเอาพระเอกเตะพระเอกเตยเฟาเต้นเสร็จแล้วพี่น้อยก็เสร็จแล้วนะครับพี่ดาก็เสร็จแล้ว
เรียกว่าผูกให้หัวหน้านี่ก็ต้องมาเตียง
น้องอังกอร์ไปเราจะพากันอย่างไล่ๆไปเหมือนเดิมนะครับ
อะไรครับพ่อ
เอายายพ่อเป็น
อย่าน้ำหนัก
ชิ้นดิ
โอ้ยน้องจะได้เต้นเขาเดี๋ยวแป๊บนึงครับพ่อ
โอเคครับพี่น้องครับไปแล้วครับ เดินทางแล้วนะครับ สู้ครับทุกคนครับเอาแบบง่ายๆวันนี้บาย